ขอบคุณครับ
ไหนดูสิ
สวัสดีค่ะ
ไหนดูสิ
ไหนอ่านเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเป็นไง
สวัสดีค่ะ
เดินทางมา เหนื่อยไหม
กินข้าวกันหรือยัง
อยากอยากเห็นหน้าแฟนคลับไหมคะหลิง-ออม
อยาก
อ่ะเปิดไฟเฮาส์หน่อยค่ะอ่า
มาตรงนี้ล่ะเห็นถึงข้างหลังเลย สวัสดีค่ะ ฝั่ง ฝั่งซ้าย อ่า ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าเศร้าซึมสิเงียบมากเลย ข้างหลังค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนกันบ้างคะ นี่มันประเทศไทยปะ แล้วภาษาไทยอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เยอะอยู่นะ ขอบคุณนะคะที่มา
ขอบคุณทุกคนที่มานะคะวันนี้
ชื่อมา ฝั่งนู้น ฝั่งนี้บ้าง
มา
อ่ะ ฝั่งนี้บ้าง
ไหนดูซิปีกขวาของพวกเรา
เฮ้ยเห็นชินจังเมื่อกี้แบบแบบแม่ แม่ใคร
โอนี่
แม่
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 อ่ะอ่ะให้เวลาให้เวลา
แม่นี่
แปลอักษร
แม่
แม่อยู่นี่
อ๋อ
แม่ปลอม
ข้างหลัง สวัสดีค่ะ เห็นลิงปะ เห็นหรือไม่เห็น
ทุกคนเห็นเราไหม
ฝั่งนี้มาจากไหนบ้าง เชียงใหม่ พัทยา
กรุงเท พ
กาฬสินธุ์ ขอนแก่น
ชลบุรี
อ่า
มีใครมาจากต่างประเทศไหม
เมื่อกี้มีคนบอกว่ามาจากซิดนีย์ด้วยนะ
คุณลีชมพนุช
อ่ะฝั่งนู้นน่ะ หาดใหญ่ From Taiwan โอ้
ไต้หวัน
welcome
Oh, by the way, hi international fans.
Hi
Hong Kong.
你哋好，Hello，
Australia.
歡迎嚟到泰國。Hong Kong，อะไรบ้าง China Welcome Come Cambodia What?
Right now I'm so excited and I cannot see anything.
Sydney Welcome.
Huh?
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ Cambodia how how to say hi Super size super size
ซัว
สัวไซ
ใส่
สัวไซ
ซัวใส่ 对吧？
สัวไซ
ซัวใส่
อ่ะเป็นไง วันนี้ได้เจอแล้วนะ ได้มีใครนับถอยหลังไหม นับแบบเออ
อีกสามวัน
วันไหนวันที่แบบเราจะได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยหลิงนับนะ นับทุกวันเลย
นับทุกวันซ้อมไปก็นับไปอีกสองวันสู้
อ่ะ
ปวด
น้องหลิงน้องออมเราลง sound check กันดูไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ทักทายแฟนคลับอ่ะ
เราเช็คกันดีกว่าใช่ใช่ใช่ลืมเลย
อ่ะ
อ๋อลืมเลยนี่เป็นรอบ sound check
เราเช็คกันดีกว่า
อ่ะ ฟังน้อง sound check นะคะลูกนะ เดี๋ยวเป็นเพลงที่จะต้องเช่นในคอนนะลูกเนาะใน fan meet นะลูกนะอ่ะงั้นให้กับโปรดิวเซอร์ของงานเลยค่ะลูก
ค่ะ
sound check เลยค่ะ เชิญเลยค่ะปรบมือหน่อย
โอเค
โอเค
โอเคนะ
มา
พร้อมนะครับ
อ่ะ พร้อมค่ะ test test
แฟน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 ๆพร้อมไหมครับ โอเคขอเพลงมาครับ
นี่พบรัก ใครร้องเป็นได้
ใจสมใจ
อ๋อใจสมใจไม่ใช่พบรัก
จำได้ไหมว่าเพลงนี้เราเจอกันครั้งแรก
ชมพูชุดชมพู
ชุดชมพู
มาเจอกัน ไม่ได้เช็คว่ามันคืออะไร แต่มันคลิกเลยว่าเป็นเธอไง ความรู้สึกมันบอกว่าใช่เธอ อาจไม่ใช่รักแรกพบ แต่ยิ่งพบก็ยิ่งรัก ไม่มีคำไหนทายทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ เหมือนเป็นคู่แท้ที่สร้างมา รู้เลยเมื่อฉันได้สบตาคือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม จากราศีและลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว เงียบจังเลยอ่ะร้องไม่เป็นหรอ
เราซึม
เราซึมหรอ ช่วยร้องหน่อย ถ้าถ้าถ้า ถ้าจริงๆแล้วมัน ช่วยร้องไหมอะ ไม่รู้ รู้แค่ตอนนี้มีเธออยู่ แค่นี้ที่ต้องการ อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่งพบก็ยิ่งรัก ไม่มีคำไหนทายทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ เหมือนเป็นคู่แท้ที่สร้างมา รู้ได้เลยฉันได้สบตาคือเธอทั้งหัวใจ ไม่ต้องถามให้รู้เธอมาว่าเราเข้ากันได้ไหม แต่ราศีและลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว นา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  นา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 ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสมใจ เธอ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว นี่มัน copy and paste
Copy paste เป็นเขาเรียกว่าท่าประจำ
ถ้าแบบเซอร์ไพรส์ตอน กีฬาช่องสาม
ใช่ แล้วเธอเขินอะไรวันนั้นอะมาแถลงข่าวหน่อยสิ
ก็อยู่ดีๆเธอก็เปลี่ยนท่า แล้วฉันก็ตกใจเอาแล้วถ้าถ้าชนอันนี้มาแล้วฉันรับไม่ไหวทำไงอ่ะ
ฉันรู้ว่าเธอมีซิกแพคเธอ
ก็ไม่เบา แต่วันนี้จะเก็บไว้ก่อน
สรุปทุกคนได้ซ้อมสามท่าที่ให้ซ้อมมาหรือยัง ท่าที่หนึ่งท่าอะไรนะ นวดแป้งเหรอ
นวดแป้ง วันนี้มีการบริหารร่างกายด้วยนะ พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมยังดังอีก
ปูส ขอขอดูหน่อยได้ไหม เอาให้ดูก่อนเหรอ เอาท่าไหน เอาได้แค่หนึ่งท่า
อ่ะ มีขาด อ่ะนะ มีขาดนวดแป้ง chicken wing นวดแป้ง
ว่าแหละ
นวดแป้ง
พวกเธอ ร้าย
นวดแป้ง เราขอแฟนคลับเต้นให้ดูก่อนคนหนึ่งได้ปะ หรือจะให้เราเต้นเลย
จะบอกว่าท่าเนี่ยหลิงฝึกนานมากนะ
ฝึกทั้งวันอะก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ทันได้ฝึกเลยอ่ะ นวดแป้ง พอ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 
พอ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 เดี๋ยวจะไม่มีแรงกรีดตอนรอบจริง
พอ
โอเค พี่หลิงพี่ออมเสียงไมค์โอเคไหมครับ
ครับ เสียงไม่
โอเคมากเลยค่ะ
ชัด
แฟนๆเสียงน้องโอเคไหมครับ
โอเคไหมคะ เบาจัง
โอเคจริงหรือโอเคอยู่
พี่หลิงพี่ออมขอมาเรียกเสียงด้านซ้ายหน่อยฮะว่าด้านซ้ายเขาโอเคไหมซ้ายหนูก็ได้
อ่ะ
ซ้ายเหรอซ้าย
อ่าซ้ายหนูมา
ซ้ายหนู
ด้านซ้ายโอเคไหมฮะ
ด้านซ้ายโอเคไหมคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเช็คข้างขวาบ้างดีไหมคะ
ด้านด้านไหนเสียงดังไม่ชัดบอกนะครับเดี๋ยวน้องจะเดินไปหา
ชัดไหม เฮ้ย เขาบอกไม่ชัด เลียวออกฟาเก้
ใครเสียงดังกว่าจะเดินไปหาฝั่งนั้น
ฝั่งนี้ได้ยินน้องกับพี่หลิงชัดไหม
ชัดแจ๋ว
ชัดแล้วแหละจากดูจากทรง ควงลิงลิง linglingkwong I love you ลิงลิง ชัดไหม I love you ลิงลิง
เราเรามีเรามีท่าอะไรในวันนี้ที่อยากจะแบบให้แฟนๆทำพร้อมกันไหมฮะนอกจากแป้ง
นอกจากนวดแป้งเหรอ
นวดแป้ง chicken wing เราอยากให้ทุกคนทำพร้อมๆกันกับน้องอะไรอย่างเงี้ยมีอีกสักหนึ่ง
ถ้าค่ะ เอ้ย
squat
ท่า
คนนี้ก็จะออกกำลังอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
chicken wing พร้อมกันครับ
อ่ะอ่ะให้เธอเลือกท่าหนึ่ง
พอใจยัง
เธอทำผิดอ่ะ
squat squat พร้อมกันบนเวทีมันเป็นไฮไลท์ของเราอยู่ในโชว์
ขอโทษ ถ้าหุงข้าวจริงๆมันต้องแบบออก ออก
เราเขินหรือเปล่าคนเยอะ
อ่ะ เอาเอา
เฮ้ย Love deep squat deep
ท่าอะไร นะ Love this deep squat ว่ะอย่าฝืน อย่าเอา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นการ
เอ้ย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 
spoil มากไป
อุ้ย
น้องๆขอกำลังใจจากแฟนๆหน่อยครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเตรียมตัวสำหรับโชว์
เราขอกำลังใจหน่อยค่ะ
อันนี้เป็นรอบหลิงออม sound check แฟนครับพอไหมฮะหลิงออมพอใจยัง
พร้อมฮะ
เสียงแฟนๆอีกสักรอบครับให้หลิงออม ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ตรงกลาง ด้านหลัง พร้อมกัน ขอบคุณทุกคนครับ ขอให้น้องไปเตรียมตัวครับผม
ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันในรอบจริง
และเจอกันเป็นกำลังใจให้หลิงด้วยนะ มันมันยากมากสำหรับหลิง บ๊ายบาย
อย่า concentrate เด้ออย่า concentrate
อายเขา
backstage ดูรอลงด้วยนะครับ
เป่าเป่า
สำหรับ